เรียนท่านผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ กล่าวต้อนรับนะครับ ท่านผู้บัญชาการนะครับ แล้วก็ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมประชุมกันในวันนี้นะครับ3จะเป็นจัดหางานนะครับหน่วยที่ 4 ก็จะเป็นจังหวัดสระแก้วนะครับ หน่วยที่ 5 ก็เป็นผู้แทนจากฝ่ายกัมพูชานะครับ แล้วก็ระเบียบวาระที่3นะครับเป็นข้อสั่งการ
เลียมโซดาท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดบางเกียโด แล้วก็ท่านเกียรติบุญนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านทุกท่านด้วยนะครับที่เวลาเสียสละเวลามาร่วมในการหารือ แล้วก็ พม.แล้วก็จัดหางานนะครับรวมถึงทางจังหวัดนะครับเนื่องจากว่าณขณะนี้ทางจังหวัดสระแก้วเนี่ย ก็ได้รับรายงานในเรื่องของคน การข้ามแดนโดยไม่ถูกต้องนะครับวันนี้ก็เลยมาลงดูตลอดจน หารือกับทาง กัมพูชาในเรื่องการประสานงาน ระหว่างชายแดนด้วยกันนะครับ เข้าระเบียบวาระที่2นะครับเชิญ
ณัฐกรประภายนนะครับผู้บังคับการตรวจคนเข้าเมือง3ครับ
បាទខ្ញុំសូមឧទ្ទិសនាមបាទទី1គឺនឹងវិជ្ជាជីវៈណែខេត្តស្រះកែវបាទ
ท่านที่8นะครับพันเอกเมธีคำเต็มนะครับผู้บังคับการชุดควบคุมทหารพรานที่12 จังหวัดสระแก้วนะครับ
បាទ
สถานภาพกำลังพลนะครับมีอัตราอนุญาต184คนนะครับมีคนครอง126คนนะครับมีอัตราว่าง58คนครับ
50,000 ดอลลาร์เฉลี่ย50,000 ดอลลาร์
50,000 ดอลลาร์2 ล้าน 2.5 ล้าน
โอ้โหแล้วรวมเป็น2 ล้านเนี่ย
อาหารค่าครองชีพก็แพง
ที่ทหารครับ หลบนิดนึงหลบมาอยู่ฝั่งนี้ดีกว่า
ให้มัน
เป็นลง